บอลก็ไม่ได้เตะเป็นทีมนะครับ เป็นการสาธิตการเตะลูกโทษครับผมทำไมไม่เตะเป็นทีมนะครับ เพราะสนามไม่กว้างพออันตรายนะครับเตะเป็นทีมนะครับเดี๋ยวลูกบอลจะไปโดนนักท่องเที่ยวอันตรายมากครับผมสาธิตการเตะลูกโทษนั่นเองนะครับ มาดูมาชมชุดนี้กันต่อ ครับผู้รักษาประตูเชิญครับผม Big size หน่อยนะครับ พี่ใหญ่ big brother ออกมาแล้วนะครับทุกท่านครับปรบมือต้อนรับผู้รักษาประตูด้วยครับพี่ทันใจครับผมอายุ สี่สิบหก ปีนะครับเป็นช้างเพศผู้นะครับ แต่ไม่มีงาเขาเรียกว่าช้างสีดอนี่แหละครับเพศผู้ไม่มีงานะฮะสีดอนะครับแบบนี้นะครับ ช้างสีดอ ตัวใหญ่นะครับเกินไปถึงสามสามเมตรกว่าเกินไปถึงสี่เมตร
Getting closer, this isn't
อ่ะมาแล้วครับเชือกแรกครับผมจันทิพย์ อ่ะประเดิมกันหน่อย
You got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh. If you fall, get up, eh, eh.
จันทิพย์ครับสามสิบหกปีครับผมวิ่งใส่ลูกบอลพร้อมหนึ่งสองสามคลิกลูกนี้ไปเข้าไปสวนคืนทันทีครับเรื่องอะไรจะยอม ไม่ยอมให้เข้าง่ายๆ
Time for a
เจ้าอย่าหวังตามไปต่อครับเชือกที่สองครับปรบมือต้อนรับน้องโมคือนะครับเชือกที่สองครับโมคือ Next elephant Her name is โมคือ female elephant eight years old แปดปีนะครับแปดขวบมีชื่อน้องโมคือครับผมตีวงกว้างหน่อยนะครับหันหน้าใส่ลูกบอลพร้อมหนึ่งสองสามเตะครับ เข้าให้ยางอีก ลองดูวะลองดูวะถ้าสวนไปเมื่อกี้ถ้าโดนจนกรงนะครับ ระวังนะครับท่านผู้ชมนะดูลูกบอลด้วยนะ ลูกบอลหนักสามกิโลนะ อันตราย อ่าต่อไปครับปรบมือต้อนรับน้องทองคำครับผม ทองคำนี่เป็นช้างแฝดนะครับ แฝดพลายคู่แรกของโลกครับผมเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ที่นี่นะฮะวันนี้มาแต่ทองคำทองแท่งไม่ได้มานะครับคู่แฝดเพราะควานไม่อยู่ควานติดธุระเลยมาแต่ทองคำอ่ะดูลีลากันหน่อยคลิกโอ้ มาอย่างมั่นใจนะ รีบเกินไปหรือเปล่า มาต่อไปนะอรไทยครับผม เชือกต่อไปนะครับน้องอรไทยนะครับอายุสี่ปี Elephant Her name is อรไทย female elephant four years old มาดูลีลาครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับเชือกนี้ครับผม เก่งหลายอย่างทีเดียวเอามาดูครับคลิกเท้านี้เอาไป โอ้โห พยายามที่จะทำประตูได้เหมือนกันนะครับ แต่ คอยเกิน เบาเกินนะครับ เมื่อกี้แบบ slowly ช้าๆไป ตอนนี้นะครับยังมีเชือกไหนทำประตูกันได้นะครับศูนย์ประตูอยู่ ลุ้นกันต่อเชือกต่อไปนะครับ ดูกันไปยาวๆนะฮะ ต่อไปนะครับน้องน้ำทิพย์ครับผม Next elephant Her name is น้ำทิพย์ female elephant six years old อายุหกปีครับผมน้ำทิพย์เพศเมียนะครับ เข้าไหมยังอีก พี่ใหญ่ครับ ปล่อยหน่อยว่ะ สองโอเค อ่ะสัญญานะ ไม่ยอมนะครับอ่าไม่ยอมศักดิ์ศรีเนาะโอเคครับผมไม่เป็นไร มาดูชื่อนี้ต่อไปครับน้องวงเดือนนะครับนี่เพศผู้ไม่มีงาครับแปดปี Elephant his name is วงเดือน male elephant eight years old ใส่ลูกบอลหนักๆหน่อย ลบครับพี่น้องลบครับลบลบ คือผู้ใดนะ โอ้ยฟาดเคราะห์ถ้าลูกมาเยอะขวัญเอ้ย นี่แหละครับผม ลมนะครับเมื่อกี้เราไปพลาดลมนะ มาเยอะขวัญเลยครับผมฟาดเคราะห์นะครับลูกอ่ะต่อไปครับมาดูเชือกต่อไปกันต่อ น้องโมเม โมเมครับโอ้รับทิปก่อนโอ้รับทิปแบบนี้ต้องทำประตูให้ได้นะครับ อ่าน้องโมเมครับผมสิบสองปีนะครับเชือกนี้ครับน้องโมเมเพศเมีย อ่ะมานะครับโมเมครับมุมไหนดีตั้งใจหนะครับ มุมนี้แหละยังอีกครับผม โอ้นะฮะหลายท่านดูนะครับว่าช้างเชือกใหญ่นะครับไม่ใช่ว่าจะอึดอัดยืดยาดนะครับคล่องตัวมากนะประสบการณ์ในเพียบเลยนะครับถึงอายุสี่สิบหกปีแล้วครับผม ครับบอกในวงการแสดงกันเนิ่นนานทีเดียวมาดูเชือกต่อไปนะครับน้องน้ำเพชรกันต่อครับผมทำไมยากเย็นแสนเข็ญแบบนี้นะครับรอบเช้าวันนี้ต้องได้เลยสักสองประตู น้ำเพชรครับประตูแรกยังอีก ต่อไปมาดู Baby Elephant His name is แสนคำ Male Elephant three years old อายุสามขวบนะครับน้องแสนคำครับผม มาเอาเชือกเล็กนะครับพิชิตเชือกใหญ่หน่อยได้ไหม เชือกเล็กพิชิตเชือกใหญ่ได้หรือเปล่าเตะครับผมไอ้นั่นสะกิดลูกบอลครับไอ้นั่นไม่ใช่เตะนะครับเป็นการสะกิด ต่อมาดูครับบอกต่อไปอีกนะครับน้องน้ำทิพย์ยังสงสัยขอแก้ตัวใหม่โอเคครับให้สิทธิ์ให้โอกาสครับ มาเป็นครั้งที่สองครับผมน้ำทิพย์ มาครับหนึ่งสองสามเตะไปครับลูกเดียวพุ่งไปเอาไปอีกอ่ะโอ้ พี่ใหญ่วันนี้ครับทำการบ้านมาดีทีเดียว หลังจากหลายรอบที่ผ่านมาก็ยังไม่เสียครับสักสองสามประตูนะครับวันนี้ประตูเดียวยังไม่มี แน่นอนจริงๆอ่านะครับโมงถึงก็ไม่น้อยหน้าไม่ยอมเหมือนกันนะ ถ้าทำประตูได้นะครับนั่งเที่ยวให้อัดฉีดลูกละร้อยเชือกไหนทำได้ก็จัดเลยนะฮะ มียอมจ่ายมาแล้วครับไหนหนึ่งสองสามได้ไม่ได้หนึ่งสองสามเตะลูกนี้ไป โย และคนไหนครับที่ว่าให้ทิปเมื่อกี้ ไม่มี เรียกแรงกระตุ้นนะฮะ ถ้าไม่พูดอย่างนี้ก็ไม่เข้าครับผม จิตวิทยา อ่ะต่อไปต่อฮะหนึ่งประตูแล้วครับเดี๋ยวประตูที่สองตามมา นิ้งหน่องครับผม Next elephant His name is นิ้งหน่อง male elephant twenty-three years old นะครับ อายุยี่สิบสามปี ติดปลายนวมก่อนบอก หกสิบบาทแล้วครับตอนนี้พอแล้วครับแบ่งให้เชือกอื่นหน่อย มีน้ำใจทั้งท่านนะน้ำใจนักเที่ยวครับผมนะครับสร้างความประทับใจให้ครับผมทิปสตางค์ก็ตามมา อ่าต่อไปมาดูลีลาของเชือกนี้นะครับนิ้งหน่องเคลียร์ เฮ้ย โอ้ได้ตังค์ก็ทำดีกว่านี้หน่อย รีบเกินครับรีบเกินเมื่อกี้ใจเย็นครับผมขอแก้ตัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองพร้อมหนึ่งสองสามเอาแบบนี้เลยยังครับ อะไรครับไม่เอา เอาใหม่อีกไหม โอเคครับวันมอ ยังไม่พอใจในผลงานของตัวเองครับสองครั้งแล้วก็ยังไม่สะใจมาดูลูกสุดท้ายของเชือกนี้ครับผม เอ้ย โอ้โหจังหวะดีมากฮะ แต่ทิศทางไม่ดี อารมณ์ยังค้างครับผม อ่าต่อไปมาดูอีกหนึ่งเชือกนะครับจันทิพย์ จันทิพย์เตะประเดิมเป็นเชือกแรกครับผมแต่ก็ทำประตูไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาแก้ใหม่ตัวอีกครั้ง มุมนี้มีของดีจังครับ เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับรับทิปกับคุณพี่เขาหน่อย เอาพอก่อนครับพอก่อน อ่าต่อไปนะครับจันทิพย์ครับผมความแยกแยะของเชือกนี้ครับผมมาดูว่าไกลๆแบบนี้รู้สึกว่าจะไม่มั่นใจเท่าไหร่เจ้าหน้าที่ก็ตั้งไม่ถูกจุดไกลเกินว่าจึงไหนครับ ไม่เอาหรอกไกลมากกลัวไม่เข้ามันต้องไปแบบใกล้ๆหน่อยได้สักหนึ่งประตูก็ยังดี <laughs> อ่ามาแล้วครับความสนุกสนานของเจ้าที่ก็วางลงครับผมพร้อมหนึ่งสองสาม เออเยอะ โอ้ยเนาะ พยายามครับผมแต่ก็ไม่ได้ น่าเสียดายมากครับไม่เป็นไรอ่ะ เจอเจ้าเลยนะครับเมื่อกี้ อ่าต่อไปมาดูพี่ใหญ่กันหน่อยครับผมมาดูว่าเชือกใหญ่ๆวันนี้จะทำได้ดีขนาดไหนนะครับมอบให้ทุกท่านนะครับพิเศษให้เลยครับพี่ทันใจ จะได้กี่ประตูนะครับมาดูครับผมหนึ่งสองสามลูกแรกก่อน โอ้ยชนเสาครับชนเสา อ่าต่อไปนะครับครั้งที่สองว่าไงนิ่งหน่องไม่พอใจนะครับไม่อยากให้ผู้รักษาประตูเตะเข้าเขาใส่ก้นเยอะเย้ยเลยครับหนึ่งสองสาม เชือก เชือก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 อ่าลูกนี้ต้องใส่ก้นเยอะเย้ยทันใจนะครับ รบกวนสมาธิรบกวนสมาธิหน่อย ว่าไงพี่ใหญ่ไม่ต้องมองนิ่งหน่องนะครับมองไปที่อื่นมองไปที่ประตู จิตใจอย่าวอกแวก <laughs> ไม่ล่ะ ตัวปวดก็อยู่ตรงนี้นะครับตัวปวด โอเอวดีมากทีเดียวนะครับท่านใดเอวไม่ดีปรึกษานิ่งหน่องได้ครับผม เอาต่อไปนะครับสุดท้าย โดด เล่นนิ่งหน่องอ่ะโอเคทุกท่านครับปรบมือเป็นกำลังใจให้ช้างในบทที่เจอผมนี่แหละครับความน่ารักของสมาช้างเนาะเออก็สบายสบายเรียบง่ายนะครับสร้างความบันเทิงให้กับนักเที่ยวนั่นเองครับอ่ะต่อไปนะครับมาชมโชว์สุดท้ายครับผม Final Show Elephant Basketball มาดูการชุดบาสเกตบอลของช้างกันหน่อยนะครับเชือกแรกครับคุณนิ่งหน่อง สองแต้มสองคะแนนชุดไปไม่เข้านะใจเย็นๆนะไม่ต้องรีบครับผมนะนิ่งๆสมาธิต้องดี อ่ะต่อไปครับมาดูเชือกต่อไป น้องแสนคำครับไปแบบสบาย <laughs> เข่า โอ้ยขึ้นมาง่ายเลย นักแสดงครับผมอย่าพึ่งนะครับทิปไม่เอาตรงนี้ถอยก่อนถอยก่อนนะการแสดงยังไม่จบนะครับอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ช้างแสดงจบก่อนนะครับผม ถอยถอยก่อนเอามาต่อไปนะครับเชือกไหนแล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ดูอรไทยกันหน่อยนะครับอรไทยกันก่อนนะครับ หนึ่งสองสามโอ้ยงวงลื่นไปหน่อย <laughs> รีบเกินรีบเกินอ่ะไหนต่อไปแล้วครับเชือกต่อไป น้องวงเดือนวงเดือนก็สองแต้มสองคะแนนเช่นเดียวกันครับผมจะหยอดลงย้อยถึงไม่ถึง โอ้ยไม่ครับติดนิดเดียวเอง มาลุ้นเชือกต่อไปกันต่อก็ยังไม่เข้าอยู่นะครับสุดท้ายครับผมอาจารย์ทิพย์ว่าไงเรียกว่าการชุดบาสเกตบอลที่ถูกวิธีมันต้องชุดอย่างนี้นะท่านผู้ชมยังไงครับนี่หยอดลงเรียบร้อยสองแต้มชัวร์ๆโอเคทุกท่านนะครับปรบมือเป็นกำลังใจนักแสดงเชือกครับผมนักแสดงเชือกขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะครับขอบคุณครับผมครับทุกท่านครับสำหรับการแสดงของช้างนะครับรอบแรกประจำวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม Now Elephant Show is over. Thank you for visiting Inspiration ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ครับผมขอบคุณทุกท่านมากมายช่วงนี้ก็นักแสดงก็ไปรับรางวัลน้ำใจกับนักเที่ยวได้ตามอัธยาศัยครับผม ขอบคุณนะครับวันนี้ที่ท่านได้เสียสละทั้งทรัพย์ทั้งเวลานะครับได้มาเยี่ยมเยียนชาวช้างนะครับที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ที่นี่